น้อง อืม โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งลา channal นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับบรรยากาศ วันหยุดนะครับเป็นมื้อนี้ นี่บรรยากาศเนี่ยมื้อแลงอากาศดีๆพี่น้องเนาะ มาเอาข้าวปุ้นมาฝากพี่ตัวน้องพี่น้องนี่ <laughs> ข้าวปุ้นนี่ละโอ้สิมามืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ข้าวปุ้นตัวนี้เป็นข้าวปุ้นหม้อดินนะครับซื้อมาแต่ร้านอยู่ในร้อยเอ็ดนี่พี่น้อง ร้านเจ้าเก่าเจ้าดังเพิ่นสมัยก่อนเลยพี่น้อง เพิ่นขายอยู่ถนนเส้นสิไปตลาดหนองเคียน เส้นสาพันธ์ล่ะพี่น้องไปหนองหนองเคียน โอ้เป็นตาเสียของเพิ่นอีหลี อืม อื้อหือ บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง อืม โอ้ เอา สิเผ็ดบ่เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อเสียบท้องทาแล้วผมก็เลย มา มาพี่น้องมาบัดนี้แซ่บๆกันบัดนี้ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างยายที อือหือ ก็สิ มี มือชัดมือบ่ชัดเด้อพี่น้องเด้อ เอาจั่งซี้ล่ะ มืดเด้อ <laughs> อืม ปาดบักพริกแหม <laughs> มื้อนี้มาค่ำจักหน่อย อืม อืม เบ้ยเสียงรถแหม มัน ถั่วปลูกเองนี่พี่น้องอยู่หลังบ้าน อืม มืดคักเด้อพี่น้องเอ้ย คัก ยังจึงครึ่งเลยปะเนี่ย อืมพุ่น พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ อือหือ โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย ตีนไก่ อืม อืม แซ่บคนนี้พี่น้องเอ้ย ของแท้เลย พุ่นนะ อืม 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 เสียดปากเสียดข้างก่อน คักขนาด ตีนไก่ อืม อืม โอ้เปื่อยขนาดตีนไก่ อืม ฝ่าน้ำพี่น้องมันที่มืดก่อน โอ้คักขนาด อืม รสพิเศษ อืม ตัวหวานแห้ง อืม อืม แซ่บอีหลี ครั้งแรกเลยพี่น้องเนี่ย ขนมจีนหม้อดินเพิ่นเนี่ย สูตรคู่หน่อยว่าคันจำบ่ผิดพี่น้อง อืม
เสียง เมสเซนเจอร์
อืม อืม โทรศัพท์เขา เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วนะขนมจีนก็เลยพี่น้องเอ้ย เอานะครับก็ เอามาฝากพี่ฝากน้องบรรยากาศยามมื้อแลงคลิปนี้ก็อาจสิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ก็สิมีคลิปดี คลิปบ่ดีเด้อพี่น้องช่องจ่าชาตินี่ก็ จักสิวางไหนเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ เช็ดปากพี่น้องกัน อืม เอานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตาม ตอนนี้ Facebook จ่าชาติก็ปิดการมองเห็นอีกแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> เอาก็ฝากพี่น้องรบกวนพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ครับจากสำหรับมื้อนี้ ก็เอาเมนูบ้านๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องเป็นขนมจีนหม้อดินเนาะครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ถนนเส้นสหพันธ์เนาะครับไปทางตลาดหนองแคนอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยพี่น้องเด้อ ก็ได้ไปอุดหนุนเพิ่นเนาะครับก็ อุดหนุนกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานะครับก็สำหรับมื้อนี้สิจากลาพี่น้องไว้เท่านี้สวัสดีครับ